Shogakukan ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อมังงะเนี่ยเราก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องการดูพวกค่ายอะไรต่างๆของสำนักพิมพ์ทางญี่ปุ่นหรอกนะครับว่าค่ายไหนนะครับเป็นคนตีพิมพ์พวกมังงะในเรื่องต่างๆนะครับแล้วหนึ่งในโปรโมชั่นที่ตอนนี้กำลังมาแรงแล้วก็เป็นกระแสก็คือโปรโมชั่นของทางร้าน animate นะครับซึ่ง animate เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับการแถมโปสการ์ดจากสำนักพิมพ์ต่างๆซึ่งเขาก็จะแยกตามสำนักพิมพ์ต่างๆของทางญี่ปุ่นนะครับทางสำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการแถมการ์ดที่แตกต่างกันตามตัวของลิขสิทธิ์การ์ตูนที่เขามีเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในมังงะที่เป็นทางค่ายของญี่ปุ่นค่ายหนึ่งนะครับก็คือ Shogakukan ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำมังงะในหลายๆเรื่องนะครับที่อยู่กับทางสำนักพิมพ์ต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีทั้งมังงะที่เป็นทั้งมังงะเก่าแล้วก็มังงะใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องถูกใจหลายๆท่านกันแน่นอนเพราะว่ามังงะจากค่ายนี้ก็มีเรื่องดีๆที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าแต่ละค่ายเนี่ยมีมังงะเรื่องอะไรบ้างที่น่าซื้อหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ผมแนะนำในครั้งนี้นะครับก่อนที่จะไปดูเนื้อหากันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะทำให้คลิปนี้นะครับไปถึงเพื่อนๆที่เป็นหน้าใหม่ที่จะเข้ามาดูในช่องเราได้เยอะมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านณที่นี้ด้วยนะครับก่อนไปดูพวกมังงะของทางค่าย Shogakukan เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าการดูว่าสำนักพิมพ์ต่างๆของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อะไรเนี่ยก็มาดูจากทางด้านหลังของหนังสือให้ดูตรงตัวใหญ่เป็นสำคัญนะครับก็คืออย่างอันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าถูกตีพิมพ์ในฉบับภาษาญี่ปุ่นครั้งแรกโดยสำนักพิมพ์ Shogakukan ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกนะครับว่าหนังสือ จากค่ายนี้ทางญี่ปุ่นเนี่ยมาจากสำนักพิมพ์อะไรสำหรับอันนี้เนี่ยกล่าวกันสั้นๆก็คือผมเคยพูดไปค่อนข้างจะเยอะแล้วคือเรื่องของคุณซาโต้ยอดนักเมินเธอหวานใส่ผมนะครับแค่คนเดียวนะฮะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องแบบหวานๆใสๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวนางเอกที่ชอบพวกเรื่องของของหวานแล้วแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบว่าถ่ายรูปเก่งอะไรประมาณนี้แล้วมาเจอกับนางเอกที่ค่อนข้างที่จะดูเหมือนเย่อหยิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วคือตัวของนางเอกเนี่ยเขาเข้าหาคนไม่เป็นมากกว่านะครับก็จะเป็นแบบว่าในสไตล์หนึ่งอารมณ์ไม่ต่างกับโคมิซังมากในแง่ที่ว่ามันเหมือนเป็นคนที่เข้าหาสังคมไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้มันจะอยู่ตรงที่ว่าตัวนางเอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับและตัวพระเอกเนี่ยเหมือนเกิดมาเพื่อที่จะเป็นแบบ contrast กันระหว่างตัวของนางเอกเลยอะไรประมาณนี้นะครับตัวของเรื่องนี้ก็มีคนที่ตามกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับทั้งค่ายของสยามอินเตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าผมได้ซื้อหรือว่าผมได้การ์ดอะไรมาบ้างเนาะและนี่นะครับก็จะเป็นการ์ดสามตัวที่ผมได้มาจากทางค่ายของ animate ที่เขามีการแถมโปรโมชั่นกับ Shogakukan ในครั้งนี้นะครับก็จะมีโคนันครับเดี๋ยวโคนัน มาดูอย่างนี้หน่อยดีกว่ามังงะคลาสสิกหลายๆเรื่องของทางค่าย Shogakukan เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับว่ามีอาจารย์ท่านไหนบ้างแล้วก็มีผลงานจากหลายๆค่ายอยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นผลงานคลาสสิกที่อยู่กระจายตามค่ายในสำนักพิมพ์ในไทยเหมือนกันเนาะแล้วก็อีกสองอันนี้นะครับก็จะเป็นทางค่ายของรักพิมพ์นะครับอันแรกก็จะเป็น เพลงรักมนุษย์ค้างคาวนะครับเป็นผลงานของอาจารย์โคโตยามะนะครับเคยมีกระแสว่าขาดตลาดเนาะด้วยความที่ว่ามังงะเนี่ยมันขาดตลาดไปค่อนข้างนานหลังจากที่มีการประกาศอนิเมะอะไรต่างๆมันก็ทำให้เรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกระแสอยู่ช่วงนึงครับจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยก็มันก็หมดปัญหาเรื่องการขาดตลาดอะไรไปแล้วนะครับแล้วก็มีการ์ดสุ่มมาในเวอร์ชันนี้กับทางค่ายของ Shogakukan ด้วยนะครับจริงๆอาจารย์เนี่ยแกมีผลงานกับทางค่ายนี้มาตั้งแต่เป็นโคตรเกรียนเสียงขนมแล้วแต่ว่านั้นรู้สึกว่าจะโดนลอยแพไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าไม่ถูกใจคนไทยสักเท่าไหร่แล้วก็นี่การ์ดตัวนี้ในสุดท้ายเลยไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมสุ่มมาแค่สามใบเนาะสำหรับอันนี้เนี่ยก็เป็นโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนะครับจากทางค่ายของรักพิมพ์เหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของการสุ่มในครั้งนี้ของทางโปรโมชั่น Shogakukan กับ animate เลยนะฮะเพราะว่าอันนี้นี่ก็เป็นเรื่องนึงที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมากที่สุดละการ์ดอื่นๆที่เขาออกเนี่ยก็จะมีเป็นการ์ดสูญสิ้นที่ต่างโลกแล้วก็แกล้งรักนักละรู้อย่างคำอธิษฐานในวันที่จากลานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องมังงะกันว่าทางค่าย Shogakukan เนี่ยจริงๆแล้วเขามีมังงะที่ดังๆเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นมังงะใหม่มังงะเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่พอสมควรมีอะไรที่น่าที่จะเก็บสะสมหรือเอามาอ่านเพื่อที่จะ ซื้อเพื่อทำยอดพวกเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูกัน เริ่มจากด้วยค่ายของสยามนะครับทางสยามเนี่ยผมพูดไปค่อนข้างที่จะหลายๆเรื่องแล้วอย่างเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของสายเลือดวิปริตนะครับของอาจารย์โอชิมินะครับสำหรับเนื้อเรื่องในเรื่องนี้เนี่ยมันจะหนักอยู่พอสมควรครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อแม่ที่ไม่ปกติตัวของแม่เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าความหลังในใจอะไรของเขาที่ทำให้จิตใจของแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตัวของลูกเนี่ยก็ถูกบังคับอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้ตัวของลูกเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่ได้เหมือนกับเด็กทั่วไปก็จะเป็นของ Shogakukan แน่นอนนะครับก็จะมีบอกอยู่ข้างหลังนะครับก็ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อมังงะของ Shogakukan กับทางค่ายในไทยนะครับต่อมาอีกเล่มนึงเคยพูดแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นบูไจแอนนะครับนักแซกโซโฟนที่ต้องการที่จะเป็นนักแซกโซโฟนที่เก่งที่สุดในโลกนะครับซึ่งก็จะพูดถึงตัวละครตัวเอกนักเรียนนะครับตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเขาเริ่มที่จะหัดฟังเพลงแจ๊สนะครับแล้วเป็นทั้งนักกีฬาที่แบบว่าเล่นกีฬาก็เก่งนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเป็นนักแซกโซโฟนที่เก่งที่สุดในโลกโดยเขาก็พยายามที่จะหัดเป่าแจ๊สมาตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ยได้เริ่มเข้าไปในบาร์ที่เป็นบาร์แจ๊สที่เพื่อนได้พาไปแนะนำให้ได้รู้จักกับเพลงแจ๊สนะครับทำให้เขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ ไม่เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้มันไม่ได้มีตัวของดนตรีอะไรมาทำให้เราเนี่ยได้ซึมซับกับตัวของเพลงแจ๊สนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะต้องไปดูอนิเมะเอานะครับเพราะว่าอนิเมะเนี่ยผู้ที่ทำเพลงเนี่ยก็เป็นแจ๊สมือขมังอีกคนนึงนะครับของทางญี่ปุ่นเลยค่อนข้างที่จะดังแล้วก็มีชื่อเสียงในระดับโลกพอสมควรในการเล่นพวกดนตรีคลาสสิกแล้วก็เป็นดนตรีแจ๊สนะครับอนิเมะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดูนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะสัมผัสทั้งเพลงแล้วก็ตัวของเนื้อเรื่องนี้แบบจริงจังนะครับเรื่องนี้ก็ Shogakukan เหมือนกันนะครับผมขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งซื้อมาพอดีครับอันนี้ก็คือเรื่องวิวาพารักในฝันร้ายนะครับอาจารย์ทาโร่เนี่ยจริงๆแกเคยมีผลงานกับทางของสยามอินเตอร์ไปเรื่องนึงก็คือหอวิญญาณนะครับ เป็นในแบบกระดาษกรีนลีดแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากเหมือนกันนะครับเรื่องนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนนะครับส่วนเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนผมเคยอ่านมาเขาแนะนำบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่ามีการชิงดีชิงเด่นนะครับก็จะคล้ายๆกับตัวของหอวิญญาณที่แบบว่ามีการต้องวิเคราะห์ตัวละครอะไรต่างๆที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความเครียดอยู่ประมาณนึงพอสมควรนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลองอ่านแล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของ Shogakukan พอดีนะครับก็เลยแนะนำกันสำหรับคนที่อยากจะอ่านเรื่องใหม่ของอาจารย์ทาโร่นะครับเรื่องนี้ก็ไปซื้อกันได้นะครับ อ่าสำหรับผลงานของสยามอินเตอร์ในเรื่องสุดท้ายที่แนะนำก็คือรันมาสำหรับเรื่องนี้ของอาจารย์รูมิโกะทาคาฮาชิเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์แกมีผลงานกับตัวของทางสยามอินเตอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วทางค่ายที่อาจารย์แกสังกัดเนี่ยก็เป็นสำนักพิมพ์ของ Shogakukan เหมือนกันนะครับมีรันมาด้วยแล้วก็มีเรื่องเมาที่ตอนนี้มันยังมีพอมีขายอยู่บ้างนะครับในทางของสยามอินเตอร์นะครับตอนนี้เขาออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะอันนี้ผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากได้ แบบว่าอยากให้โปสการ์ดเนี่ยมันถึงครบไวๆเนี่ยก็ลองซื้อเรื่องนี้กันดูได้นะครับถ้าเกิดว่าที่ร้าน animate มีนะอันนี้ผมก็ไม่ได้เช็คว่าเขามีแบบทุกเรื่องหรือเปล่าแต่ว่าพวกเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่รู้จักกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะหาซื้อได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับต่อมาในค่ายค่ายหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือค่ายที่เรารักนะครับค่ายรักพิมพ์ครับสำหรับค่ายของรักพิมพ์เนี่ยก็จะมีเรื่องนี้นะครับที่เป็นเรื่องที่เด่นมากๆก็คือเรื่องที่อยู่ในโปสการ์ดก็คือเป็นแล้วมนุษย์ค้างคาวอันนี้พูดไปเยอะแล้วเนาะสำหรับของอาจารย์โคโตยามะเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่า ตัวพระเอกเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่เรียนต่อนะครับก็คือเหมือนประมาณว่าออกมาเดินเกเรอะไรกันอยู่ข้างนอกกลางค่ำกลางคืนแล้วก็ได้พบกับชีวิตในอีกแบบมุมมองอีกแบบนึงทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยก็มาเจอกับพวกแก๊งแวมไพร์นะครับซึ่งแวมไพร์เนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าต้องดูดเลือดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยอยากลองสัมผัสถึงชีวิตในรูปแบบกลางคืนเหมือนของพวกแวมไพร์ดูนะครับก็เลยเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับพวกแก๊งแวมไพร์นะครับโดยหนึ่งในนั้นก็จะมีตัวนางเอกที่ มีความเป็นแวมไพร์อยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะเป็นแวมไพร์เนี่ยก็ต้องตกหลุมรักตัวของนางเอกให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วเรื่องเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาจากตรงนั้นไปค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าแวมไพร์เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ตัวเดียวในจักรวาลนี้นะครับก็มีเป็นแก๊งแล้วก็มีทั้งคนที่คอยตามสืบเรื่องเกี่ยวกับแวมไพร์เพื่อที่จะกำจัดแวมไพร์ด้วยนะครับเรื่องนี้นี่ก็เริ่มมาด้วยความที่เป็นเรียกว่าเป็น slice of life แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็เริ่มมีความที่เป็นแอคชั่นเยอะมากขึ้นก็เป็นผลงานหนึ่งที่เคยเป็นกระแสขาดตลาดไปแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาให้ได้แบบว่าอ่านกันแบบปกติแล้วเนาะก็คิดว่าน่าจะหาได้แบบครบอยู่นะครับก็เป็นค่ายของ Shogakukan นะครับต่อมาอีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เคยแบบว่าพูดไปแล้วในตอนก่อนๆค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันบังเอิญว่ามันเป็น Shogakukan เหมือนกันนะครับก็คือจะยังไงพญาก็น่ารักนะครับของอาจารย์เคจิโร่ฮาตะอันนี้ก็จะเป็นผลงานเดียวกับของอาจารย์ที่เขียนฮายาเตะนะครับมีถึงเล่มสิบเอ็ดแล้วนะแต่อันนี้เป็นเล่มสิบนะครับก็เป็นผลงานจาก Shogakukan อีกเรื่องนึงถ้าเกิดว่าใครชอบแบบแบ๊วๆก็ลองไปอ่านเรื่องนี้กันดูนะครับ ต่อมาอีกเรื่องที่พูดไปแล้วก็คือกิแกนนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Shogakukan นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันดูไม่มีความเป็น Shogakukan ในประมาณหนึ่งอะผมรู้สึกว่า Shogakukan มันเป็นเรื่องที่จะออกเป็น rom-com หรืออะไรเงี้ยจะรู้จักจาก Shogakukan ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามีเล่มนี้ด้วยนะครับของอาจารย์ฮิโรยะโอคุนะครับ ตัวนางเอกเนี่ยที่เป็นดาราหนังสิบแปดบวก มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้นางเอกเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าใช้พลังบางอย่าง เพื่อที่ทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้กับสิ่งหนึ่งได้นะผมพูดอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่ spoil กันเยอะนะครับ แล้วทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ถ้าใครที่ชอบมองพวกฉากแอคชั่นแบบเยอะๆ ประมาณเหมือน Chainsaw Man ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความเวอร์ค่อนข้างที่จะเยอะ ความสำคัญของเนื้อเรื่องไม่ได้มองที่เรื่องของความ make sense หรือเรื่องของความที่แบบว่าต้องเข้าใจทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอ่านๆเอามันอะไรประมาณเนี้ย ผมแนะนำเรื่องกิแกนนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีความมันหลายแบบมากทั้งแอคชั่นแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ของคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ตอบโจทย์ค่อนข้างมากครับ เป็นของ Shogakukan อาจจะหาเล่มบางเล่มค่อนข้างยากครับ แต่ว่าก็รอภาวนาให้ทางค่ายนี้เขาเอากลับมาผลิตสักทีนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีแน่นอนก็ไม่รู้ว่าแน่นอนเขาเนี่ยคือเมื่อไหร่นะครับ มาที่เรื่องนึงที่เป็นไฮไลท์ของในครั้งนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งนะครับสำหรับเล่มนี้เนี่ยหรือว่าทางค่ายของ Shogakukan เนี่ยก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะดังที่สุดแล้วในของรักพิมพ์ตอนนี้ที่เขามีนะครับ แล้วก็ได้รับการแบบว่า reprint มาครบค่อนข้างที่จะตลอดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังขาดเล่มไหนไปอีกบ้างนี่ก็จะเป็นหนึ่งในเล่มที่เคยเป็นประเด็นในสมัยก่อนคือเล่มเก้านะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยไม่คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนอยากได้การ์ดของเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้ว เพราะว่าตัวของคุณโคมิซังเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าแบบมี character ที่ค่อนข้างที่จะถูกใจชาวไทยค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ว่ามังงะเรื่องนี้มันถูกผลิตในช่วงที่ ตัวเล่มเนี่ยมันยังมีราคาที่ไม่ถึง เก้าสิบห้า บาทอยู่ คิดว่าน่าจะพอแบบว่าหากันได้ในแบบง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าราคาดีนะครับ ก็ลองไปหาดูกันนะครับสำหรับเรื่องของโฉมงามพูดไม่เก่งนะครับ หรือคุณโคมิซังนะฮะต่อมาเรามาพูดถึงเรื่อง Shogakukan ของทางค่ายเน็ตกันบ้างนะครับ ค่ายเน็ตเนี่ยจะดูค่อนข้างยากนะครับ มันจะไม่เหมือนค่ายชาวบ้านครับตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าจะดูว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากค่ายไหนเนี่ยมันต้องแกะก่อน <laughs> เช็คทางเน็ตกันให้เรียบร้อยก่อนว่าค่ายเนี่ยเขาผลิตโดยค่ายไหนจากทางญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณก็ต้องมาดูข้างหลังอีกทีเลยนะครับ ว่าตัวค่ายเนี่ยมันอยู่ที่ค่ายไหนกันแน่นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในตัวเล่มนะครับ ก็เป็น Shogakukan นะครับ จะอยู่ในตรงนี้นะครับ อยู่ท้ายเล่ม นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องถ้านอนไม่หลับเป็นนับดาวนะผมพูดไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วล่ะ ตัวของพระเอกนางเอกมันมีเหตุผลที่ทำให้ตัวเองนอนไม่หลับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุผลที่สวนทางกันนะครับ จะค่อนข้างจะแตกต่างกัน แล้วตัวของพระเอกเนี่ยกับนางเอกก็ได้มาอยู่ในชมรมเดียวกันคือชมรมดูดาวนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้แบบว่าต้องการจะจริงจังอะไรมาก จนกระทั่งตอนหลังเนี่ยพระเอกเนี่ยเริ่มเห็นจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะนอนหลับได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีชีวิตที่โอเคขึ้นก็คือตัวของนางเอกด้วยนะครับ ก็คือว่าพอได้มาเจอกันก็กุ๊กกิ๊กกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ทำให้ชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยมีความที่ ลงตัวแล้วก็เข้ากันได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างในตามแต่ละเล่มด้วยนะครับตอนนี้กำลังรออีกเล่มใหม่ออกอยู่นะครับไม่รู้จะออกเมื่อไหร่นะครับต่อมามาพูดถึงเรื่องผลงานคลาสสิกที่เคยพูดถึงในหลายๆเล่มนะครับก็คือ twentieth Century Boy นะครับของอาจารย์นาโอกิอุราสวะนะครับของอาจารย์นาโอกิอุราสวะเนี่ยที่ตอนนี้ยังมีให้ซื้ออยู่ก็จะมีพวก Master Keaton กับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอพวกการ reprint อะไรออกมาก่อนสำหรับบางเล่มเพราะว่าก็มีการแบบบ่นไปค่อนข้างที่จะเยอะจนกระทั่งเขายอมที่จะปริ้นเพิ่มกลับมาแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าผมขาดอยู่เล่มหนึ่งนะครับ Shogakukan นะครับสำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะของอาจารย์นาโอกิอุราสวะก็เป็น Shogakukan เกือบทั้งหมดเลยนะครับที่ยังมีขายในไทยแบบหาได้ง่ายๆตามร้านอยู่ตอนนี้นะครับมีอยู่องค์กรหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ย เหมือนแบบว่ากลับมาแบบว่าผงาดในโลกของเรื่องนี้นะครับโดยที่พระเอกเนี่ยรู้สึกจำได้คลับคล้ายคลับคาว่ามันเหมือนเป็นชื่อหรือว่าเป็นพวกแก๊งที่พระเอกเนี่ยเคยเขียนเนื้อเรื่องในจินตนาการใน อดีตตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นสมัยเด็กนะครับโดยที่สมัยเด็กของพระเอกเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแก๊งที่เล่นบ้าๆบอๆอยู่ตามที่ที่เขาอยู่นะครับทำให้พวกของพระเอกเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่า จินตนาการไปถึงเรื่องของการที่จะครอบครองโลกอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยที่แบบว่ามันมีการวางแผนในรูปแบบต่างๆนะครับโดยที่ทางพวกพระเอกเนี่ยก็เป็นร่วมเขียนพวกเรื่องพวกนี้มานะครับโดยที่มีหนึ่งในหนึ่งคนเนี่ยเป็นคนที่นำเอาตัวไอเดียตรงนี้มาทำในชีวิตจริงแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเรื่องที่แบบว่าพวกพระเอกเนี่ยจะต้องไปตามแก้พวกเรื่องที่ได้เขียนไว้ในตอนอดีตแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้นะครับซึ่งมันก็จะมีความที่แบบว่าอลังการงานสร้างค่อนข้างที่จะเยอะเอาจริงๆแล้วผมคิดว่างานนี้ค่อนข้างที่จะอ่านยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตัวของไทม์ไลน์มันจะค่อนข้างที่จะแบบย้อนไปย้อนมาค่อนข้างเยอะนะครับจะค่อนข้างอ่านยากสักนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องนี้แต่ว่าถ้ามองในเรื่องของความคลาสสิกแล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่านแบบต่อเนื่องกันเยอะๆเนี่ยมันความสนุกมันจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องของ twentieth Century Boys นะครับอันนี้เป็นฉบับ Big Book เนาะก็ตอนนี้ก็จะมีแค่ในฉบับนี้ขายนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยอมเขานะถึงแม้ว่ากระดาษมันจะดูหนาอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับเวอร์ชั่นของทางต่างประเทศนะครับก็เลยไม่อยากจะไปว่าอะไรเขามากนะครับเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นในสไตล์ที่ต่างประเทศเขาก็ทำเหมือนกันกระดาษมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้แย่มากนะครับในราคาสองร้อยสามสิบห้าก็ถือว่าพอรับได้นะสำหรับผมต่อมาสองเรื่องสุดท้ายของทางเน็ตที่อยากแนะนำในตอนนี้นะครับก็คือเรื่อง The Dead Demon The Dead Destruction แล้วก็เรื่องโอยาสมิปุนปุนนะครับโดยอาจารย์ผู้เขียนเดียวกันก็คืออาจารย์อินิโออาซาโนะนะครับสำหรับสองเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบมันมีความต่างค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าในตัวของเนื้อหาหรือ message ของทั้งสองเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความที่โทนไปในทางเดียวกันที่ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเรื่องซ้ายเนี่ยเรื่อง Dead Dead Demon เนี่ยจะเกี่ยวกับมีความแอคชั่นแล้วก็ พูดถึงเรื่องของการที่อยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับตัวของคนที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเอง ตัวของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีการบุกโลกมาแล้วก็ทุกคนพยายามที่จะใช้ชีวิตในปกติ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เอเลี่ยนมาบุกเนี่ยมันไม่มีทางปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับในจักรวาลที่เขาเขียนขึ้นมา มันก็จะมีพูดถึงเรื่องว่าในชีวิตครอบครัวของนางเอกแล้วก็เพื่อนนางเอก แล้วก็ครอบครัวของคนต่างๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงในท่ามกลางแบบว่าวิกฤตครั้งนี้นะครับว่ามันมีมนุษย์ต่างดาวมาบุกเนี่ยใครมีผลกระทบบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของมุมมองจากทางของตัวมนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับ ซึ่งมันจะยังไม่ได้เริ่มในตอนแรกเยอะนะครับ ก็มันต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องของฝันดีนะปุนปุนเนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องความสิ้นหวังของชีวิตของในครอบครัวครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของตัวพระเอกนะครับที่จะเป็นมีความเป็นนกตลอดเวลานะครับในครอบครัวของพระเอกเนี่ยจะเป็นเหมือนนกตัวของพระเอกเนี่ยเขาก็จะอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้ perfect อะไรมากนะครับมันก็จะมีเรื่องของปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะถูกนำมาพูดถึงในมุมมองของเด็ก ซึ่งในมุมมองของเด็กมันก็จะมีความสิ้นหวังอะไรที่แบบว่าในตัวของผู้ใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะรู้สึกว่าเวอร์เกินไป แต่ว่าถ้ามองจากมุมมองของตัวครอบครัวของพระเอกแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะน่าสงสารตัวของพระเอกค่อนข้างที่จะเยอะ ยังไม่รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของพระเอกกับตัวของเพื่อนเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กประถมมาจนถึงเด็กโตอีกพูดถึงเรื่องความเชื่อแล้วก็เรื่องของแบบว่าเหตุผลในการใช้ชีวิตนะครับว่าคนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตไปทำไมอะไรประมาณนี้ เรื่องนี้ก็จะค่อนข้างที่จะพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับใครที่ดาวๆมากๆเนี่ยเรื่องนี้จะค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงก็เป็นสองเรื่องจาก Shogakukan นะครับโดยอาจารย์คนเดียวกันแล้วก็ คือดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเน้นเก็บแบบยาวๆเนี่ยผมก็แนะนำเรื่องฝันดีปุนปุนเพราะว่าเรื่องนี้นี่ก็เป็นกระดาษ กีลิตนะครับเรื่องนี้ก็ทำราคาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วสำหรับตัวของทางค่ายเน็ตเนี่ยอันนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะสำหรับเรื่องนี้เขาทำออกมาดีจริงๆนะฮะแต่ว่าในตอนแรกที่เขาทำออกมาเนี่ยอันนี้มันยังเป็นกระดาษ แบบกระดาษฟูกกระดาษฟอกอยู่นะครับมันก็จะไม่ใช่กระดาษกีลิตอะไรอันนี้ก็จะเสียดายอ่ะอันนี้อยากให้กระดาษมันเหมือนกับอันนี้แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นผลงานที่ทำมาเพื่อดูตลาดก่อนว่าคนอยากได้เรื่องที่ของอาจารย์อาซาโนะเขียนอย่างฝันดีปุนปุนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มากกว่าสำหรับจากทางค่าย Dex เนี่ยขอแนะนำเป็นเรื่องนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแกล้งนักรักนะรู้ยังนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวพระเอกนางเอกที่แอบชอบกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวนางเอกเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะบอกตรงๆว่าเขาชอบตัวพระเอกนะครับก็เลยแบบว่าพยายามที่จะแกล้งตัวพระเอกอยู่ตลอดเวลาเลยประมาณนี้พระเอกก็ต้องทำตัวให้แบบว่าไม่โดนแกล้งหรือว่าต้องฉลาดมากกว่าตัวนางเอกให้ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะแพ้ของตัวนางเอกค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าก็จะมีในบางครั้งที่ตัวพระเอกเนี่ยก็จะทำให้นางเอกเนี่ยรู้สึกแบบว่าตกใจแล้วก็รู้สึกเขินอายได้อยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับในบางช็อตนะฮะมันโทนมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ชอบแบบว่าความหยอกล้ออะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยก็อาจจะมองว่าเรื่องนี้ไม่ได้สนุกอะไรมากนะครับสำหรับใครที่มองว่าเรื่องนี้มันแบ๊วๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่ามันก็จะน่าเก็บอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็กระดาษก็จะเป็นแบบกระดาษคล้ายๆกับของ อ่า Dead Dead Demon ในสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นกระดาษขาวเป็นกระดาษฟูกเหมือนกันเนี่ยแหละมันก็จะไม่ได้ใช่ green lead อะไรนะครับสำหรับค่ายเนี่ยก็จะดูได้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ข้างหลังนะครับสำหรับทางค่ายของ Dex เนี่ยก็จะดูค่ายว่า Shogakukan หรือว่าค่ายอื่นๆเนี่ยก็จะดูสำนักพิมพ์ได้ตรงนี้ข้างหลังมันจะตัวเล็กนิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็บอกไม่เหมือนกับอีกค่ายหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยผมยังมีมังงะอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวกันแล้วผมก็จะมารีวิวตอนนี้แหละเพราะว่า นี่คือมังงะที่ผมไปซื้อมาจากทางของ animate นะครับที่ไปซื้อมาล่าสุดนะครับก็จะมีค่อนข้างที่จะหลายค่ายอยู่เหมือนกันนะคือก็มีค่ายที่แนะนำไปเมื่อกี้แหละแล้วก็ยังมีค่ายใหม่ๆของทาง Shogakukan อีกหลายค่ายนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงกันก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง เรื่องพวกนี้กันขอดูไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับอันแรกเนี่ยก็เป็นออเคสตราบรรเลงฝันนะฮะอันนี้เป็นของ Phoenix นะครับ อันนี้เนี่ยของ Phoenix เนี่ยไม่ค่อยมีมังงะของ Shogakukan ให้ได้เห็นนะผมจากที่ผมไปดูแบบมาล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีอยู่หลายเล่มอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นของค่าย Shogakukan ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมไม่ทราบจริงๆว่าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นเล่มที่หนึ่งกับสองนะครับผมก็ซื้อมาเพราะว่ามันยอดมันยังไม่ครบนะครับก็เลยซื้อเรื่องนี้มาเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องคุณชายวิปริตกับสาวเมดรอบจัดนะฮะชื่อค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงทางค่ายของวิบูลย์กิจนะครับเรื่องนี้เป็นของค่าย Shogakukan นะครับดูได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยนะฮะเป็นเรื่องของเมดที่เป็นผู้รับใช้นะครับกับตัวของพระเอกที่เป็น ลูกชายหรือว่าเป็นคุณหนูของในคฤหาสน์นะครับที่ถูกสาป ไม่ให้สามารถที่จะแตะเนื้อต้องตัว สิ่งมีชีวิตได้นะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยจะต้องใส่ถุงมือตลอดเวลาแล้วก็ไม่สามารถที่จะจับสิ่งมีชีวิตได้แบบโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต่างจากคนอื่นนะครับและด้วยตัวของพระเอกเนี่ยเขาก็ยังมีตัวของนางเอกที่เป็นเมดสาวเนี่ยที่เป็นคนรับใช้นะครับแล้วก็เป็นทั้งเหมือนคนรักของตัวพระเอกด้วยก็จะมีการหยอกล้ออันนี้จะเป็นเรื่องที่คล้ายๆกับแกล้งนักรักนะอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่แบบมีการหยอกล้อกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องว่าตัวของพระเอกเนี่ยจะมีการถอนคำสาปตรงนี้ออกได้อย่างไรแล้วก็มีเรื่องของประวัติฝั่งบ้านของนางเอกนะครับว่าทำไมถึงได้มาเป็นเมสาวที่มารับใช้ตัวพระเอกอยู่จนถึงทุกวันนี้ต่อมานะครับเป็นมังงะใหม่ที่ออกของทางรักพิมพ์แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดองค่อนข้างจะนานอยู่ก็คือฮาเร็มนี้มีแต่เธอนะครับเรื่องนี้ของ Shogakukan เหมือนกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพูดถึงเรื่องของพระเอกกับนางเอกที่เป็นเด็กนักเรียนนะครับที่อยู่ใน ชมรมการละครประมาณนี้แหละแล้วตัวของนางเอกเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะแสดงบทบาทต่างๆได้ค่อนข้างที่จะหลายรูปแบบมากๆนะครับทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยเวลาพูดคุยกับตัวของนางเอกแล้วเนี่ยก็รู้สึกเหมือนแบบว่าคล้ายๆว่าแฟนตัวเองเนี่ยมีลักษณะหรือว่ามีบุคลิกที่หลากหลายค่อนข้างมากเพราะว่าตัวของนางเอกเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักแสดงหลากหลายบทบาทได้นะครับก็ เป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็ไม่ได้กุ๊กกิ๊กอะไรค่อนข้างมากนะในเล่มสองเล่มแรกที่ผมอ่านนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาสี่เล่มแล้ว เล่มแรกๆจะหาค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ลองไปดูกันได้ครับ อันนี้ก็เป็น Shogakukan นะครับสำหรับคนที่หาเล่มต่อเนี่ยก็จะหาได้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วสำหรับเรื่องนี้ ต่อมาเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเป็นสองเล่มเลยนะครับที่ออกมาล่าสุดก็คือ By Spring นะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายชื่อมากนะ แล้วก็หลายตัวสะกดมา แต่สำหรับทางบ้านเราจะเขียนเป็น by เป็น buy เลยนะครับ by spring จริงๆมันเคยมีกระแสในช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันออกมาเป็นแค่เล่มเดียวแล้วมันก็หายไปเลยนะครับ แล้วมันเพิ่งออกเล่มต่อมาเป็นเล่มสอง สาม แบบนี้เลยนะครับ ก็ทีเดียวจบนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ จากทางของค่ายนี้นะฮะ เรื่องราวเนี่ยมันผมจำได้ไม่ชัดแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องยังไงบ้างแต่เหมือนเรื่องก็ว่าตัวของพระเอกเนี่ยเหมือนรู้สึกว่ามีเงินไม่เยอะแล้วเหมือนประมาณว่าใช้เงินของตัวเองเพื่อซื้ออะไรบางอย่างนะฮะผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นพวกเรื่องซื้อแบบว่าชีวิตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วแบบต้องใช้เงินนะครับแต่ว่าเงินที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเศษเงินน่ะก็เป็นเรื่องนึงที่จบสักทีนะครับของทางค่าย Shogakukan ของซีรีส์นี้นะจริงๆมันก็จะมีเซตพิเศษของทางค่ายรักพิมพ์ที่เขาออกอยู่เหมือนกันแต่ว่าไหนๆมันก็มีเป็นแบบเล่มให้ซื้อแล้วก็มีโปรโมชั่นแล้วก็ซื้อที่ Animate มาสำหรับเรื่องนี้ต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นของ Dex นะครับอีกเรื่องนึงก็คือสูญสิ้นที่ต่างโลกนะครับเรื่องนี้เนี่ยสำหรับสูญสิ้นที่ต่างโลกเนี่ยจะพูดถึงตัวผลงานที่เอามาดัดแปลงก็คือเป็นผลงานของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ตอนเขียนเรื่องชื่อเรื่องเนี่ยชื่อสูญสิ้นความเป็นคนนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นผลงานที่มีการดัดแปลงของอาจารย์จูจิอิโต้ด้วยนะครับเรื่องนั้นเนี่ยก็จะถูกดัดแปลงให้เป็นทั้งการ์ตูนแล้วก็เป็นทั้งวรรณกรรมเรื่องนั้นก็จะมีความที่สิ้นหวังค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็จะนำดัดแปลงตัวเอกในเรื่องเนี่ยมีความแบบว่าสิ้นหวังอะไรต่างๆแล้วก็ถูกนำเรื่องของตัววรรณกรรมเนี่ยมาดัดแปลงให้มันมีความเป็นความตลกมากขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้อ่าน แต่ว่าก็เป็นเรื่องนึงของทาง Dex อันที่ว่าเขาพยายามที่จะเขียนมาให้ได้เร็วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยน่าจะขายดีหรือว่าเป็นเรื่องยอดนิยมของเขาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นทางค่ายของ Shogakukan นะครับ ดูได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับเรื่องนี้ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของในตอนนี้นะครับสำหรับทางค่ายของ Shogakukan เนี่ยก็ไปสามารถ สุ่มเลือกกันได้นะครับสำหรับทางค่ายของ animate ว่าคุณเนี่ยอยากจะได้มังงะหรือว่าซื้อมังงะเรื่องไหนบ้างจากทางค่ายนี้ก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่เรียกได้ว่ามีทั้งเก่าและใหม่ให้ได้ดูแล้วก็ได้ซื้อกันนะครับก็ต้องซื้อให้ครบยอดนะถึงจะได้สุ่มหนึ่งใบนะครับอันนี้ผมก็ไปสุ่มมาก็ได้มาสามใบก็ถือว่าโชคดีแล้วล่ะที่ได้สามใบนี้มาก็ถือว่าได้ใบที่อยากได้นะทั้งสองใบเนี่ยก็ถือว่าคุ้มละแต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อให้ครบเนี่ยก็ต้องลองดูงบกันดีๆแล้วกันนะครับของทุกท่านนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความที่จะเอาชัวร์แล้วว่าเราต้องการที่จะเอาแบบ ได้ชัวร์ๆเลยหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเนี่ย คือสุ่มแบบได้ไม่เหมือนกันหรือเปล่านะฮะอันนี้เราก็พูดกันไม่ได้นะเพราะว่า เราไม่ได้รู้ว่าเขา สุ่มแบบนี้ทุกครั้งหรือเปล่านะครับก็คือว่าเรียงกันไปเลยแบบเป็นสุ่มให้มันได้ครบทุกใบหรือว่าบางทีก็อาจจะมีใบซ้ำอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้เราก็ไม่ทราบได้นะครับก็ลองมาดูกันได้ครับกับทางมังงะของค่าย Shogakukan นะครับก็อยู่ในสำนักพิมพ์ในไทยค่อนข้างที่จะเยอะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจสำหรับทุกท่านบ้างนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับทางค่ายของ Shogakukan เนี่ยก็มีมังงะที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ในสามเล่มนี้ในสามโปสการ์ดตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวเด่นๆของทางค่ายนี้แล้วเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะที่ได้สามใบนี้มานะครับโดยที่ไม่ต้องสุ่มหมดก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับทางค่ายของ Shogakukan แล้วก็โปรโมชั่นกับทางของร้าน animate นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ